วิกฤตการณ์น้ำท่วมร่วม 2 เดือนที่ผ่านมานะคะ พี่น้องชาวไทยคงจะเห็นภาพของเหล่าทหารหาญที่คอยช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนค่ะ และขณะนี้นะคะ ทีมข่าว Voice TV ค่ะ ก็อยู่ที่อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งพันโทวันชนะสวัสดีหรือผู้พันเบิร์ดนะคะ จะพาพวกเราไปตามติดภารกิจของเหล่าทหารหาญที่หลายคนบอกว่าพวกเขาคือฮีโร่ค่ะ ส่วนหน้าที่ของพวกเขาจะมีอะไรกันบ้างไปติดตามชมค่ะ ทุกพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยไม่ใช่แค่บ้านของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เปรียบเสมือนบ้านของกองทัพ และความเดือดร้อนของประชาชน คือภาระหน้าที่ของกองทัพที่ต้องรับผิดชอบ เพราะพวกเขาคือทหารของประชาชน นี่คือคำบอกกล่าวของพันโทวันชนะสวัสดี หรือผู้พันเบิร์ดรองโฆษกกองทัพบกค่ะ ผู้พันเบิร์ดเปิดเผยว่าในสถานการณ์น้ำท่วมนี้ กองทัพนั้นมีภารกิจหลักด้วยกัน 4 ภารกิจ ภารกิจแรกคือการป้องกัน ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเขื่อนก่อแนวกระสอบทราย และสร้างคันดินกั้นน้ำ ภารกิจที่ 2 คือการซ่อมแซมและกู้คืน เมื่อมีการพังทลายของแนวกั้นน้ำ ภารกิจที่ 3 คือการอพยพประชาชน และภารกิจที่ 4 คือการช่วยเหลือและบริการประชาชนค่ะแต่ละภารกิจนั้นเหล่าทหารต่างก็ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความขยันขันแข็ง แม้บางภารกิจจะต้องเสี่ยงภัย แต่ความปลอดภัยของประชาชนต้องมาเป็นอันดับแรกค่ะ ทางกองทัพต้องรับขนาดนี้มันหนักหนาสาหัสขนาดไหนอะคะ
ต้องถือว่าหนักครับ
ค่ะ
แล้วก็อุปสรรคต่างๆเนี่ยมี เพียงแต่ว่าเราต้องยึดมั่นอยู่เสมอว่าความเดือดร้อนของประชาชนในปัจจุบันนี้เนี่ยอยู่เหนืออุปสรรคใดๆเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องก้าวข้ามอุปสรรคทุกอย่าง
ค่ะ
เราก็ต้องถือว่าอุปสรรคเหล่านั้นเนี่ย ต้องผ่านไปให้ได้ครับ
ค่ะที่ว่าอุปสรรคนี่อะไรยังไงบ้างอะคะ
อุปสรรคที่พูดถึงก็คือความยากลำบากในการที่จะเข้ามาในพื้นที่นะครับเพราะว่าเรามากับน้ำอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็รถมันก็เข้ามาได้ยากอีกอย่างหนึ่งคือการขนของเนี่ยมันก็จะได้น้อยกว่าขนมาทางรถนะครับส่วนหนึ่งและส่วนที่สองคือเราพยายามที่จะแจกจ่ายให้ครบถ้วนคือให้ทุกคนที่ไม่ได้อะได้จริงๆเพราะเราต้องพยายามเฟ้นหานะครับส่วนหนึ่งแล้วก็ความยากลำบากของ
ค่ะ
การอพยพคนในขณะที่น้ำมาแล้ว
ค่ะ
นะครับอันนี้คืออุปสรรคของมันแต่อุปสรรคที่เกิดขึ้นจากความร่วมไม้ร่วมมือไม่มีเพราะว่าทุกคนให้ความร่วมมือกับทางกองทัพเป็นอย่างดี
ค่ะอย่างเราทหารเองที่ออกมาช่วยตรงนี้มีเขาเจ็บป่วยหรือว่าเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรบ้างไหมคะแล้วมีการดูแลยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
มีครับในส่วนของการเจ็บป่วยเกิดขึ้นเป็นประจำนะครับเราก็มีการส่งป่วยเพราะว่าเรา มีหน่วยแพทย์ที่ลงมาดูแลประชาชนอยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดทหารป่วยเองเนี่ยก็คือต้องกลับเข้าไปทำการรักษานะครับ
ค่ะ
มีการส่งกลับทางสายแพทย์ปกตินะครับ
ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของการเสียชีวิตเนี่ยก็มีอยู่บ้าง
อืม
นะครับ บางทีเราก็มีการจมน้ำหรือว่าโดนไฟดูดอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการสูญเสียที่ เราไม่อยากให้เกิดนะครับแต่เมื่อมันเกิดมาแล้วในครั้งต่อไปมันก็จะเป็นบทเรียนในการป้องกัน
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าเหมือนก็ต้องเสี่ยงเพื่อที่จะช่วยให้ประชาชนปลอดภัยก่อนเป็นอันดับแรกอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ส่วนนั้นเนี่ยผมคิดว่า มีความสำคัญมากกว่า
อืม
นะครับ เพียงแต่ว่าผมเชื่อว่าประชาชนเขาก็ลำบาก
ค่ะ
มีประชาชนหลายคนก็เสียชีวิตเหมือนกัน
ค่ะ
ผมอยากจะบอกว่าทหารเนี่ยก็คือประชาชนคนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ประชาชนทุกคนก็เป็นทหารของชาติเหมือนกัน
ค่ะแต่อย่างประชาชนก็จะเห็นว่าเมื่อเห็นทหารแล้วนั่นคือเขาได้เจอที่พึ่งแล้วอะค่ะกับคำคำนี้เรารู้สึกไงบ้างอะคะ
ครับ รู้สึกภาคภูมิใจนะครับกับสิ่งที่กองทัพได้ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจแล้วก็กำลังทุกคนเนี่ยได้ทุ่มเทลงไป เมื่อความตอบรับที่กลับมาในลักษณะที่ว่าเมื่อเห็นแล้วเขารู้สึกอุ่นใจ
ค่ะ
ก็เพราะว่าเราอยากจะบอกว่าเราอยากจะทำให้กองทัพของเราเนี่ยเป็นทหารของประชาชน แล้วก็สมกับคำคำนั้นแล้ว
ค่ะ ค่ะกับคำว่าฮีโร่อะค่ะอย่างประชาชนบางคนก็จะบอกว่าทหารคือฮีโร่ที่เข้ามาช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
รู้สึกไงกับคำนี้อะคะ
รู้สึกดีใจครับ แต่เพียงแต่ว่ายืนยันเหมือนเดิมว่าภารกิจทุกอย่างที่สำเร็จ เกิดขึ้นจากความร่วมแรงร่วมใจของประชาชนและทหาร ทหารแต่เพียงหน่วยงานเดียวทำงานไม่สำเร็จ
ค่ะ
แต่ทุกวันนี้ที่มันเกิดขึ้นได้เนี่ยเกิดขึ้นจากภาคประชาชนร่วมมือกัน แต่สิ่งที่สำคัญทุกคนจะต้องอยู่อย่างมีความหวัง
ค่ะ
ที่จะต้องกลับมาอยู่ในพื้นที่เดิม
ค่ะ
ทุกคนต้องมีความหวังในการที่ต้องกลับมาประกอบอาชีพเดิม
ค่ะ
และความหวังนั้นน่ะจะทำให้เราอยู่ได้อย่างมีกำลังใจ
ค่ะ เรียกว่าวันนี้เหล่าทหารหาญปฏิบัติภารกิจกันตั้งแต่ฟ้าสว่างจนฟ้ามืดกันเลยทีเดียว
ครับก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจนะ สุดท้ายนี่คือหมู่ที่2นะครับของอำเภอมหาราช ตรงนี้นะเสร็จสิ้นภารกิจแล้ว ก็ล่วงเลยมาตั้งแต่ตี 4เริ่มออก ตอนนี้ก็ 13-14 ชั่วโมงแล้วนะครับ แต่ว่าก็เราหายเหนื่อย
ค่ะ
เพราะว่าพอเราเห็นพี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับของเห็นรอยยิ้มเนี่ยเราก็หายเหนื่อยแล้วครับ
ค่ะแล้วก็จะไม่ได้มาแค่วันนี้วันเดียววันอื่นก็จะมาอีกด้วยใช่ไหมคะ
มาอีกคือเราลงพื้นที่ทุกวันนะครับ แล้วก็จะมีทหารอยู่หลายๆจุด
ค่ะ
แล้วเราก็จะลงไปทุกวัน
ค่ะเห็นรอยยิ้มของคนที่นี่เรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ประทับใจนะครับ แล้วก็รู้สึกได้ว่าเขาเนี่ยยังมีกำลังใจเข้มแข็ง พร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรค ผมเชื่อว่าต่อให้อุปสรรคยิ่งกว่านี้ น้ำจะมามากกว่านี้ ก็สามารถผ่านไปได้
ค่ะแล้วก็ทหารหาญก็จะปฏิบัติหน้าที่ต่อไปอย่างขยันขันแข็ง
เราก็จะยืนหยัดคือเราจะทำหน้าที่ทุกอย่างไปทุกแห่ง เพื่อที่ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เพราะเราคือทหารของประชาชนครับ
หลังจากน้ำลดภารกิจของกองทัพที่รออยู่นั่นก็คือการซ่อมแซมฟื้นฟูบ้านเรือนถนนหนทางรวมถึงยังได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ช่วยฟื้นฟูสภาพจิตใจของประชาชนนับเป็นภารกิจยิ่งใหญ่ที่พวกเขาจะทำอย่างสุดความสามารถเพื่อให้คนไทยกลับมามีรอยยิ้มที่สดใสอีกครั้งค่ะสิริธรบุญญาคม Voice TV รายงานค่ะ